กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
เร่เข้ามาจะเร่เข้ามา เร่เข้ามาจะเร่เข้ามา ซื้อผักกันไหมจ๊ะ มีหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาดขาว แครอทแตงกวามะเขือเทศก็มีจ้า เร่เข้ามาจะเร่เข้ามา สดสดใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าผักมีหลายชนิดเลย วันนี้แม่ค้าคนสวยจะพาเด็กๆไปรู้จักผักชนิดต่างๆกันจ้า ไปดูกันเลยจ้า ผักกินใบ เช่น ผักกาดขาว กะหล่ำปลี ผักบุ้ง ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักชี และโหระพาจ้า ผักกินหัวกินราก เช่น แครอท หัวไชเท้า หอมหัวใหญ่ ขิง ข่ ข่า เผือกและมันจ้า ผักกินผลและฝัก เช่น มะเขือเทศ แตงกวา ถั่วฝักยาว พริก มะเขือ ผักกินดอก เช่น กะหล่ำดอก บรอกโคลี และดอกแครนั่นเองจ้า ซึ่งเด็กๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าผักมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราจ้า โดยผักสีเขียวจะช่วยในระบบขับถ่าย ผักสีขาวหรือสีน้ำตาลจะช่วยแก้อาการท้องอืดได้ ผักสีแดงจะทำให้ผิวพรรณของเราสวยสดใสจ้า ผักสีส้มหรือสีเหลืองมีวิตามิน ช่วยเสริมภูมิต้านทาน และบำรุงสายตานั่นเองจ้า ส่วนผักสีม่วงจะช่วยในระบบความจำของเรานะจ๊ะ เด็กๆเห็นไหมจ๊ะ ว่าผักมีประโยชน์มากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องกินผักเป็นประจำ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองจ้า
เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะนำผักไปทำอาหาร เราก็จะต้องล้างทำความสะอาด ล้างสารปนเปื้อนต่างๆออกไปให้หมดก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมผักก่อนค่ะ ถ้าเป็นพวกแครอทหรือหัวไชเท้า เราก็ต้องปอกเปลือกออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำผักที่ได้ไปล้างผ่านน้ำสะอาดค่ะ ล้างน้ำไหลประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและก็สารเคมีที่อาจจะติดอยู่บางส่วน เวลาล้างเราก็จะต้องทำความสะอาดทั้งใบและก้านให้ครบทุกส่วนนะคะ แล้วเราก็จะได้ผักสดสะอาดแบบนี้ค่ะ
และก่อนจากกันในวันนี้ แม่ค้าคนสวย มีเมนูอาหารที่ทำจากผักมาฝากเด็กๆกันนะจ๊ะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ทำเมนูง่ายๆนี้ที่บ้านได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แม่ค้าคนสวยจะต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
วันนี้ Mom's Cooking มีเมนูรสชาติไม่จำเจสำหรับหนูน้อยวัยเริ่มเข้าเรียนตั้งแต่ สาม ขวบขึ้นไปมาฝากกันค่ะ กับเมนูแกงส้มชมสวน แกงส้มเด็กๆได้ประโยชน์จากปลาและผักอีกหลากหลายชนิดเลย ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันค่ะ เราจะเริ่มที่ตั้งน้ำซุปให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำซุปเดือดดีแล้วนำปลาลงไปต้มจนสุกเลยค่ะ ตรงนี้ต้องต้มให้น้ำเดือดนะคะ ป้องกันไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวนั่นเองค่ะ พอปลาสุกดีแล้วใส่ผักตามลงไปได้เลยค่ะ ผักนี่ก็ใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ ต้มจนผักทุกชนิดสุกดีค่ะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ เพื่อให้น้ำแกงออกรสเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ และเป็นการเพิ่มสีสันด้วย ใส่เกลือลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว